สวัสดีครับ วันนี้ผมมีลูกเบอร์หนึ่งของเวียดนามมานำเสนอนะครับ ตัวนี้จะเป็นตะกั่วนิ่มนะครับ เป็นลูกตาอินทรีนะครับ ตัวนี้ สนใจก็โทรสอบถามตามเบอร์นี้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ด้านล่างเลยนะครับ แอดใส่แอดด้วยนะครับ แอด หนึ่งสองสี่ เจ เอช อาร์ เอ เค นะครับ ท่านใดไม่เล่นไลน์ก็โทรตามเบอร์นี้เลยนะครับ ตัวนี้ตะกั่วนิ่มนะครับ เป็นลูกเวียดนามเบอร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะบีบตูดให้ดูนะครับ นิ่มมากนะครับตัวนี้ ตัวนี้เหมาะสำหรับปืนอัดลมทั่วไปนะครับ ที่เหมาะก็คือจะเป็นลูกของ เอ เค จีนแดงนะครับ ตัวพับฐานนะครับ รุ่นเก่านะครับ ใส่ลูกตัวนี้ยิงดีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นถุงนะครับ ถุงเล็กอย่างนี้นะครับ ถุงหนึ่งเก็บปลายทาง สี่ร้อย บาทนะครับ มีประมาณ ห้าร้อย กว่าลูกนะครับ ถ้าสั่งสองถุงนะครับ เจ็ดร้อย บาทนะครับ เก็บปลายทางนะครับ แต่ถ้าสั่งสามถุง หนึ่งพัน บาทนะครับ จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องโอนนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรเลยนะครับ ดูลูกชัดๆนะครับ ตะกั่วนิ่มนะครับ ตัวนี้ ตามเบอร์นี้เลยนะครับ มีมาไม่เยอะนะครับ หมดแล้วก็น่าจะรออีกนานนะครับผม ขอบคุณครับ